ำหรับคนที่ทำข้อบัญญัติปีแรกแล้วก็เพิ่งเคยคีย์ระบบนะคะ เพิ่งจะเคยคีย์ระบบเป็นครั้งแรกนะคะ หรือสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะ โอเค เดี๋ยวจะพาเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ไปที่ Google ก็ได้นะ แล้วก็ไปที่ระบบ e-Laas นะคะเมื่อกี้ชอบจะมาเข้าช่องทางนี้นะ นี่แบบนี้เลยตามนี้เลย แล้วก็คือตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้เปิดระบบนะคะ ไปให้กองคลังนะคะ ไปให้ท่านผอ.กองคลังช่วยเปิดระบบให้นะคะ เราไม่ต้องไปคิดเองให้ยุ่งยากวุ่นวาย โอเค หลังจากที่เราได้เปิดระบบอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้รหัสคีย์เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้แหละ ไปที่บันทึกข้อมูลเบื้องต้นนะคะ จิ้มขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมช่องนี้บันทึกข้อมูลเบื้องต้นนะ เข้ามาก็จะมาเจอตรงนี้ ท่านก็ไปคีย์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์อะไรต่างๆ แล้วก็ใส่พื้นที่อะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นเองนะไอตัวเทาๆเนี่ยมันจะขึ้นเอง เรามาคีย์ตรงนี้มาคีย์ว่า จำนวนประชากรอันนี้ไปเอามาจากแผนนะคะ เอามาจากเล่มแผนเลย แล้วก็จากนั้นก็บันทึกตรงนี้เรียบร้อย ผ่านไปแล้วหนึ่งหน้า บันทึกข้อมูลเบื้องต้นของอปท จากนั้นนะคะคำแถลงเราจะคีย์หรือยังไม่คีย์ก็ได้ อย่าเพิ่งคีย์ก็ได้นะ บันทึกหลักการและเหตุผลยังไม่ต้องคีย์ก็ได้ เรามาเริ่มที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่จะคีย์ก็โอเค ไปที่บันทึกไปที่คำแถลงนะ แล้วก็ไปที่ปีงบประมาณก็ไปเลือกปี 66 นะคะ ฉบับก็ไปเลือกฉบับแรกนะ แล้วกดค้นหาแบบนี้นะคะ นี่ ง่ายๆเลยนะคะ หรือถ้าใครที่แบบว่า เพิ่งทำบางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าเขามีปี 65 เขามีปีก่อนๆอยู่นะ มีอยู่แต่ว่ามันขึ้นตรงนี้ให้ก็เอาปี 66 แล้วกันไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ตรงนี้นะคะก็ผ่านไปแล้วก็ถัดไปกดถัดไปเลยนะ กดถัดไปไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ตรงนี้บางท่านถามว่าตรงนี้จะใส่อะไร อันนี้ก็คือเขาห้ามใส่อยู่แล้วนะ ถ้ามันขึ้นแถบเทาๆก็คือเขาใส่ระบบเขาใส่มาให้แล้วเรียบร้อย ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเมื่อกี้ใส่วันที่ทำอ่ะ คือวันที่เริ่มทำก็คือวันที่ 12 กรกฎาคมปี 65 ใครเพิ่งเริ่มทำวันนี้ก็ใส่วันนี้เลยก็ได้นะ เลือกจากตารางตรงนี้นะคะ เห็นไหมเลือกจากตารางตรงนี้เห็นไหมนี่ นะคะ เลือกวันนี้ก็ได้นะคะปึ๊บก็เลือกไปเนาะแล้วก็กดถัดไป นะคะ กดถัดไป อันนี้ก็ไม่ต้องไปเลือกอะไรนะคะ ประเภทกิจการอะไรอย่างเงี้ย ก็กดถัดไป นะคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปเลือกอะไรมากนะคะ อันเนี้ยรายรับจริง ใส่ไหมถ้าจะใส่ก็ใส่ อันนี้ดูจากตรงไหนนะคะ ก็อันนี้ก็ไปถามกองคลังอีกนั่นแหละนะ เอาหน้านี้เลยนี่ เอาแคปหน้าจอเนี้ย ไปขอตัวเลขจากเขาได้เลย ไปขอตัวเลขจากการเงินได้เลยนะ เนี่ยแคปหน้าจอนี้ไปแล้วก็ หรือถ้ายังไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรก็กดถัดไปแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้เองเนี่ยเห็นไหม มันจะขึ้นอย่างนี้เองค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ได้คีย์อะไรเลย แล้วก็กดถัดไป เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นอย่างนี้เองเลย อันนี้กรณีที่เราคีย์ไปแล้วไง มันก็เลยขึ้นอย่างเงี้ย เห็นไหมนะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยอย่าเพิ่งคีย์แล้วกันอะแนะนำมือใหม่อย่าเพิ่งคีย์แล้วกัน มาคีย์ตรงนี้ก่อน มาเริ่มจากร่างเทศบัญญัติข้อบัญญัติอ่ะสำหรับใครที่จะเริ่มคีย์จากประมาณการรายรับนะคะ ท่านก็มาที่ร่างประมาณการรายรับ แล้วก็ร่างประมาณการรายรับฉบับแรกนะคะ ก็กดเข้าไปปุ๊บนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มคีย์ใครที่อยู่ในกลุ่ม VIP นะ ใครที่อยู่ในกลุ่ม VIP ไหนไปดูซิอ้าวเจอนี่ซะแล้วใครที่อยู่ในกลุ่ม VIP ปึ๊บไปดูที่กลุ่มก่อนปึ๊บนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่ม VIP นะปึ๊บนะ ท่านไปที่ในกลุ่มนะ แล้วก็ไปที่ไฟล์นี่เข้ามาในอินเทอร์เน็ตเอ้ยเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของท่านนะ ไปที่ไฟล์นะ ท่านก็ไปเลือกเอาไฟล์เลยเนี่ย สมมุติว่าท่านจะเริ่มคีย์จากประมาณการรายรับนี่เห็นไหมท่านก็มาเลือกเอาไฟล์นี้นะ ประมาณการรายรับอัปเดตตรงนี้นะปึ๊บกดเข้ามาปึ๊บมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้โอเคปะนี่เลยนะคะ ท่านก็ได้ตัวอย่างแล้วเห็นไหมแล้วท่านก็เตรียมตัวเลขของท่านไว้ด้วยนะคะ ท่านก็เตรียมตัวเลขของท่านไว้ด้วย อันนี้คือเป็นคำอธิบายนะคะท่านสามารถจะคัดลอกตรงนี้ไปใส่ในระบบได้เลยอ่ะกลับมาที่ระบบของเราปุ๊บเปิดขึ้นมา ตรงนี้นะคะเลือกมาที่ปีงบประมาณ 66 นะ ตรงนี้เลือกมาที่รายได้จัดเก็บเอง เห็นไหมมันจะมีอยู่ 3 ประเภท รายได้จัดเก็บเอง รายได้ที่รัฐบาลเก็บและจัดสรรให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รายได้ที่รัฐบาลอุดหนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ เราเลือกที่รายได้จัดเก็บเองซะก่อน แล้วก็มาเริ่มต้นจากหมวดภาษีอากร แล้วก็กดค้นหาแบบนี้นะคะ กดค้นหาไปเลย ตรงนี้นะคะก็ใส่ภาษีโรงเรือนและที่ดินอ่ะมาดูว่าปี 63-64 เรามีไหมนะคะ ดูช่องนี้นะ เปรียบเทียบกับปี 64 นะ เปรียบเทียบกับปี 64 ถ้าปี 64 ไม่มีก็ไปดูปี 63 ดูซิว่าเคยได้ไหม เคยมีไหม ถ้าเคยมีตรงนี้ก็เนี่ยอย่างเมื่อกี้ก็ใส่ไป 500 เห็นไหมนะ เขาบอกว่าให้ประมาณการให้ใกล้เคียงกับปีงบประมาณที่ผ่านมาคำว่าปีงบประมาณที่ผ่านมาหมายความถึงปี 2564 นะคะ แล้วก็อาจจะย้อนไปอีกปีหนึ่งอีกก็ได้ ก็คือปี 63 ดูสถิตินะคะ ดูสถิติของเขาโอเคนะคะ มันคือการคาดการณ์มันคือการประมาณการ มันยังไม่ใช่ความจริง แต่เราก็ต้องอิงให้มันแบบใกล้เคียงกับความจริงนะคะ อันนี้จริงๆประมาณการรายรับนะคะ เมื่อกี้เคยลงไปแล้วรอบนึงนะ โอเค อันนี้คือ แนะนำสำหรับคนที่มือใหม่มากจริงๆนะ เป็นห่วงน้องๆนักวิเคราะห์ที่เพิ่งมารับตำแหน่งนะคะ โอเค อันนี้นะก็คือถามว่าทำไมถึงใส่ตัวเลขกระโดดจังเลย ก็ดูคำอธิบายนะ อันนี้พี่ปุกกี้อธิบายว่ายังไง พี่ปุกกี้อธิบายว่าประมาณการไว้มากกว่าปีงบประมาณที่ผ่านมาวันในวงเล็บ 2564 เนื่องจากมีการยกเลิกการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างลง 90% เป็นจ่ายเต็มจำนวนโดยพิจารณาข้อมูลจากการสำรวจจริง ในส่วนของจำนวนผู้มีหน้าที่เสียภาษีผู้ต้องชำระภาษีและลักษณะการใช้ประโยชน์มาเป็นเกณฑ์ในการคำนวณจึงคาดการณ์ว่าจะได้รับรายได้ค่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพิ่มขึ้น ตรงนี้นะคะ สมมติว่าเราอยู่ในกลุ่มแล้วเราก็โหลดไฟล์มาแล้วปึ๊บ ง่ายเลยแล้วก็แค่คัดลอกตรงนี้ค่ะปึ๊บอย่างนี้คลิกขวาคัดลอกปึ๊บนะคะ แล้วก็ไปวาง นี่คือความง่ายของการที่เราได้มาอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ อันดับแรกให้เราใส่ตัวเลขไปก่อนถูกไหมมือใหม่มากมือใหม่มากจริงๆ คืออยากจะแนะนำว่า อย่าเพิ่งไปใส่คำอธิบายก็ได้นะ ให้คุณใส่ตัวเลขไปก่อนใส่ตัวเลขปึ๊บแล้วก็บันทึกปึ๊บอย่าลืมบันทึกตรงนี้นะ ใส่ตัวเลขแล้วบันทึกใส่ตัวเลขแล้วบันทึกไว้บันทึกไว้เป็นสิบสิบรอบร้อยรอบพันรอบไม่มีปัญหา มันจะมีปัญหาตรงที่ลืมบันทึกนี่แหละ บางคนนะพิมพ์เองนะ ใส่อันเนี้ยพิมพ์ว่าอันนี้มันยาวใช่ไหมเราพิมพ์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 ทีละคำสองคำกว่าจะเสร็จนะคะ พอกดตกลงปุ๊บนะคะ แล้วลืมกดบันทึกเกิดปัญหาอะไรขึ้น เกิดปัญหาว่า เอ้า ไฟดับอินเทอร์เน็ต เน็ตไม่เสถียรอะไรบ้าง อันที่เราพิมพ์ไปหายหมดเลยนะ บอกเลย เนี่ยมันไม่อยู่ให้นะ มันจะอยู่ก็ต่อเมื่อเรากดบันทึกตรงนี้ โอเคไหมนะ มือใหม่นะ เป็นห่วงมาก โอเคนะคะ ก็เนี่ยก็ไปเรื่อยๆนะ จากนี้ก็เนี่ยไปเรื่อยๆ จนครบเลย ใส่ตัวเลขให้จนครบเลยนะคะ สังเกตว่าไม่ได้ใส่ทุกอัน จะใส่ดูจากไหน ดูจากปีงบประมาณที่ผ่านมาว่ามันมีรายรับเข้ามาไหม ถ้ามีเข้ามาเหมือนอย่างเช่นช่องนี้เห็นไหมนี่ช่อง 64 อันนี้เห็นไหม รายรับค่าธรรมเนียมใบอนุญาตและการขายสุรา ปี 64 รับมา 1,813 พี่เมื่อกี้ประมาณการเท่าไหร่ 2,000 นี่คือคำว่าใกล้เคียง โอเคไหมคะ เก็ตไหมคะ อันนี้คือคำว่าใกล้เคียงเนี่ย เหมือนอย่างเช่น ค่าธรรมเนียมเก็บขยะมูลฝอย เห็นไหม ปีที่ผ่านมาได้เท่าไหร่คะ 99,470 ปีนี้ประมาณไว้ที่เท่าไหร่คะ 100,000 นี่คือคำว่าใกล้เคียง ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าไอเราที่เราประมาณการไว้เนี่ย เฮ้ย เนี่ยเราคีย์รายรับไปแล้วมันเกินมาตั้ง50,000 60,000เนี่ยสมมติว่าเราจะประมาณการเพิ่มไปอีกสัก60,000เนี่ย เอ๊ะเราจะไปเลือกเงินจากตรงไหนนะคะ นี่เลย มาดูตรงนี้ก็ได้ มันคือรายรับนะคะ มาดูปี 63 เฮ้ย มันรับเข้ามาตั้งแบบ123,780อะแต่ว่าเนี่ยปี 66 เราประมาณการไปแค่แสนเดียวเอง ถ้าจะเพิ่มก็คือจะมาเพิ่มตรงนี้ โอเคปะถ้าจะเพิ่มเนี่ยนะ นี่คือ หลักการพิจารณาในการประมาณการรายรับนะคะ มันยังไม่ใช่เรื่องจริง มันแค่เป็นการประมาณการคาดการณ์ว่า มันน่าจะได้แบบเหมือนปี 63 นะ อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ป๊อกกี้อาจจะประมาณการอันตรงนี้ไว้ว่าสักประมาณ 150,000 ได้ไหม ได้นะคะ ไม่ผิดไม่บาป ตำรวจไม่จับ 150,000 ได้ไหม ปึ๊บ บันทึกไป ปึ๊บ เนี่ยค่ะ ตัวเลขก็จะเปลี่ยนให้มันใกล้เคียงกับรายจ่ายหน่อย เพราะว่ารายจ่ายเรามันเยอะไง เห็นไหม 4795 เนี่ยเหลืออีก 6,000 เดี๋ยวหาก่อน หรืออาจจะเป็นลดรายจ่ายลงก็ได้นะคะ มันคือการที่เราจะแบบ นี่คืองานของนักวิเคราะห์ เราต้องวิเคราะห์นะคะ โอเคนะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆเนี่ย จนไปถึงหมวดเงินอุดหนุนนะ กดค้นหา อันเนี้ยตรงนี้ต้องตั้งให้ดีนะทุกคน อันนี้ต้องตั้งให้ดีเนี่ย มันเกินมาตั้งเป็นล้านเนี่ย ล้านกว่าเลยเนี่ยนะคะ มันมาได้ยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็อยู่ในกลุ่ม VIP ก็จะมีตัวอย่างตรงนี้ให้นะ เห็นไหมนี่ มีคำอธิบายซะยืดยาวนะ โอเคนะคะ ก็เราสามารถที่จะปรึกษากันได้นะคะ แต่ว่าป๊อกกี้คงไม่สามารถที่จะให้ทุกคนปรึกษาได้หมด เห็นไหมเนี่ย อยู่ในกลุ่มเขาก็จะมีการปรึกษาอะไรยังไงกันนะคะ อีกทั้งป๊อกกี้ก็ส่งไฟล์อะไรให้ทางในกลุ่มนี้ด้วยนะคะ ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาก็จะมีคำถามอะไร เขาก็มาถามกันไว้ในนี้นะคะ ป๊อกกี้ก็ตอบ ก็เข้ามาตอบในนี้ หรือเพื่อนบางคนก็จะช่วยกันตอบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีกลุ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งบอกเลยว่ากลุ่มไม่ได้เข้าฟรีค่ะนะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะ ก็รีบๆเลยนะ ไม่ฟรีค่ะ ไม่ฟรีค่ะ โอเคนะ แล้วเจอกัน ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มก็จิ้มลิงก์เลยนะคะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเลย บ๊ายบาย ใครอยากเข้ากลุ่มก็จิ้มลิงก์ได้เลยนะคะ